วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน โดยอ้างอิงแหล่งข่าวว่า ศาลเมียนมาซึ่งควบคุมโดยรัฐบาลทหาร ได้มีคำสั่งประมูลบ้านพักที่นางอองซานซูจีเคยถูกควบคุมตัว เป็นเวลานาน สิบห้า ปี โดยตั้งราคาเริ่มต้นที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านจัส หรือราว สามพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ โดยนางอองซานอดีตผู้นำเมียนมา ผู้เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ และสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ได้มีข้อพิพาททางกฎหมายที่ยืดเยื้อยาวนานกับพี่ชายของเธอค่ะ ในเรื่องสิทธิการเป็นเจ้าของบ้านพักหลังดังกล่าว ซึ่งแหล่งข่าวได้กล่าวค่ะว่าการประมูลบ้านตามคำสั่งศาลจะมีขึ้นที่บ้านหลังดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ค่ะ นางซูจีถูกจับกุมตัวและควบคุมตัวอีกครั้ง หลังกองทัพก่อรัฐประหารโค่นอำนาจรัฐบาลของเธอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หากมีผู้ซื้อบ้านจะถูกขาย และเราจะต้องดูว่าจะมีผู้ซื้อหรือไม่ค่ะ ซึ่งนางซูจีถูกควบคุมตัวในบ้านพักสไตล์โคโลเนียน สภาพเก่าริมทะเลสาบอินยาในนครย่างกุ้ง จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางซูจีได้ย้ายไปยังกรุงเนปิดอร์เพื่อเข้าร่วมการเลือกตั้งและได้เป็นสมาชิกรัฐสภา ในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวในบ้านหลังนี้ นางซูจีเคยกล่าวสุนทรพจน์อันทรงพลังต่อฝูงชนที่สนับสนุนเธอจากหลังประตูรั้วเหล็กของบ้านค่ะ และบ้านหลังนี้ยังเคยเป็นสถานที่ต้อนรับบุคคลสำคัญระดับโลกมาแล้ว รวมถึงนายบารักโอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ และนายฮิลลารีคลินตัน อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ทั้งนี้ค่ะนางซูจียังคงถูกควบคุมตัวอยู่ แม้จะไม่ทราบแน่ชัดว่าอยู่ที่ใด โดยนางซูจีถูกตัดสินโทษจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ในความผิดคดีอาญาหลายข้อหาด้วยกัน ตั้งแต่การกบฏต่อชาติ การติดสินบน ไปจนถึงการละเมิดกฎหมายการสื่อสาร ซึ่งเธอได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ ซึ่งบรรดาผู้นำโลกและกลุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยได้เรียกร้องหลายต่อหลายครั้งให้ปล่อยตัวนางซูจีค่ะ